ถ้าศิลปะหมายถึงวาดรูปเนี่ยก็ใช่อย่างเดียวแน่ๆ เพราะศิลปะมีขอบเขตขอบข่ายมากกว่านั้นเยอะ แล้วเราก็นำในการทั้งกิจกรรมนี้แล้วก็กิจกรรมของออทิสติกมาตลอดเลยค่ะ เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเขาไม่ได้รับโอกาสเท่ากับคนอื่นๆเนาะ ทั้งๆที่โอกาสก็เปิดกว้างมากขึ้นแล้วมากมาก อย่างไรก็ตามก็ยังมีอุปสรรคมากมายเหมือนกันที่ทำให้การพัฒนาหรือว่าทำให้เขามีส่วนร่วม หรือมีวิถีชีวิตใกล้เคียงคนปกติ หรืออยู่ร่วมกับคนปกติเนี่ย เรายังไม่ค่อยเห็นจริงไหมคะ
เพราะนั้นเราก็ได้ไม่ได้มองศิลปะในเชิงของการพัฒนาอาชีพหรือไม่ได้มองในลักษณะที่ไปพัฒนาเชิงทักษะเพราะนั้นเราก็ชีวิตเป็นตัวตั้งนะครับชีวิตที่ขาดสมดุลนะฮะอันนี้คือเป็น
อืม
ที่มาของการ สร้างพื้นที่และก็การเชื่อมโยงกับ คนพิการนะครับในเบื้องต้นนะครับ
แนวทางการการจัดกิจกรรมของเราก็เชิงวิถีชีวิต แล้วก็ผสมผสานกับการเติมอะไรบางอย่างเข้าไปบ้าง เช่นทักษะการฟัง หรือว่าทักษะการรู้จักตัวเองเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ วิถีชีวิตการอยู่ร่วมกัน การปฏิปฏิสัมพันธ์กัน การสื่อสารกัน อย่างประเด็นหลักของเขาคือการ คล่องทางด้านทักษะสังคมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จึง คล้ายๆว่าเติมอะ แต่ว่าเราไม่ได้เติมตั้งใจเติม เราไม่ได้จัดเป็นคอร์สเติม แต่ว่าเรามาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันท่ามกลางธรรมชาติของต้นไม้ของสรรพสิ่งรอบข้างแถวนี้บริเวณนี้ แล้วก็ตัวเราเองก็เป็น ธรรมชาติ เราก็อยู่กับเขาแบบธรรมชาติ ประมาณนี้ค่ะ
เราก็เลยเชื่อมพาเด็กไปดูฮูปแต้มที่ยังมีร่องรอย เรื่องสินไซปรากฏอยู่ได้ฟังหมอลำความงามที่มันอยู่ในศิลปะเป็นสิ่งที่สามารถเชื่อมโยงให้เกิดการเรียนรู้ได้กรณีของการ ยกประเด็นของการผจญภัยที่เรา ค้นพบว่าวรรณกรรมเรื่องนี้มี คำสอนเกี่ยวกับเรื่องของการฟันฝ่าอุปสรรคนะครับก็คือตัวเอกเนี่ยสินไซสังทองสีโหนี่ครับต้อง
อืม อืม
ไปผจญภัยเพื่อความถูกต้อง
อืม
นะครับต้องฟันฝ่าอุปสรรคเจ็ดย่านน้ำ เก้าด่านมหาภัยอันนี้เราค้นพบว่าสาระดังกล่าวนี้สามารถเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ของผู้พิการได้ให้ผู้พิการได้เรียนรู้อุปสรรคของเขาเองผ่าน วรรณกรรมหรือตัวละครนะครับมองว่าไอ้ไอ้สิ่งเหล่านี้คือทั้งศิลปเป็นทั้งศิลปะเป็นทั้งวัฒนธรรมเป็นทั้งเครื่องมือในการที่จะบ่มเพาะนะครับของคนในอดีตและมันน่าจะประยุกต์เข้ากับการพัฒนาคนในยุคปัจจุบันได้ซึ่งเป็นศิลปะที่มันมีวัฒนธรรมไม่ใช่เป็นศิลปะลอยๆกระบวนการนี้มันเป็นการเชื่อมโดยใช้สินไซมาเป็นตัวนำกระบวนการเหล่านี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าชวนให้เขาได้กลับมาอยู่กับตนเอง
อืม อืม
ให้กลับมามองเห็นคุณค่าของชุมชนสังคมหรือคนรอบข้างเรา
คนพิการหลายครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเขาต้องเป็นฝ่ายรับใช่ไหมคะ แต่ว่าในมุมมองของเราว่าไม่ใช่หรอก จริงเราต่างรับและให้กันได้ ก็ ความคิดความรู้ประสบการณ์ แล้วก็แบ่งปันพลังงานซึ่งกันและกัน มีกรณีหนึ่งนะคะ ก็เป็นเรากำลังให้น้องเรียนรู้เรื่องตัวละครต่างๆเหล่านี้ แล้วก็มีน้องผู้หญิงคนนึงพูดว่า ตัวละครที่เป็นชื่อคือสินไซจะมีสินไซสังทองแล้วก็สีโหค่ะ ซึ่งคลอดมาจากแม่ที่เป็นคน แล้วก็แต่ว่าคลอดมาแล้ว ก็เหมือนเหมือนกับแตกต่างค่ะเอ่ออย่างสังทองเนี่ยก็มีสังติดมาด้วย สีโหก็มีเป็นรูปคชสีใช่ไหมคะ เป็นช้างแล้วก็เป็นเป็นเสือเป็นสิงห์อยู่ในตัวเองเนี่ยค่ะ น้องน้องพูดว่า เออเขาก็เกิดมาประหลาดหรือพิเศษออกมาเลย การที่เขาเขารู้สึกเชื่อมโยงได้แบบนี้คือเป็นสิ่งคาดฝันหรือคาดหมายอะไรเลยว่า เออเชื่อมโยงได้แบบนี้เหรอ นี่ส่วนตัวก็รู้สึกว่า อ๋อ มันมีการเชื่อมโยงเข้าไปข้างในตัวเขาด้วย แล้วก็ในตัวละครเนี่ยอย่างสังทองจริงคือผู้ช่วยพระเอกอะทำทีมงานไม่เกิดความสมดุลทำให้เกิดเรื่องราวจนฝ่าฟันไปอุปสรรคจนได้ มันเป็นนัยยะเชิงบวกเขามีความพิเศษแต่เขาถึงเขาแตกต่างแต่เขาพิเศษ แต่ว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของทีมของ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 แผ่นดินนี้ แล้วก็อยู่ในเราอยู่ร่วมกันได้ แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆมาด้วยกันได้
เพราะนั้นเนี่ยกระบวนการที่เราทำเนี่ยเราก็พยายามให้เขาได้เรียนรู้
ค่ะ
ตัวเขาเองนะครับศักยภาพนะครับพลังที่ดีพลังบวกนะครับพลังภายในที่อยู่ในตัวเขา
อืม อืม <chuckles> ใช่
นะโดยที่ใช้วรรณกรรมเนี่ยครับมาเป็นตัวเชื่อมโยงตัวเดินเรื่องจะเรียกว่าเป็นกรณีเรียนรู้ก็ได้นะครับนั่นเราก็จะเห็นว่าเออพอเราใช้กระบวนการนี้เนี่ยทำให้เกิดการตื่นรู้เนาะถ้าเราอยู่กับตัวเองมากๆโดยที่อาจจะไม่มีต้นแบบที่ดีหรือไม่มีคนให้กำลังใจไม่มีคนชี้
อืม อืม
ทางสว่างนะครับไม่มีเครื่องมือที่จะทำให้เขาเกิดการเรียนรู้ในตนนะมันก็อาจจะไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านสิ่งนั้นไปได้นะครับแม้ว่าเขามีก็ตาม
อืม อือฮึ อืม